สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลของมื้อวานจ้าวันที่ ยี่สิบหก เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ศูนย์กับหก อ่าสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจ บนพลาดไปเนาะจ้ะสามหาหนึ่งล่างออกเจ็ดหกเจ็ดหกจับคู่เข้าไปที่หกเจ็ดเฉพาะกิจจ้าสองตัวล่างเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้า อ่าสำหรับหน่วยพิเศษพลาดไปเนาะจ้า สำหรับหน่วย วี ไอ พี กะ หน่วย วี ไอ พี กะพลาดไปเนาะจ้าหน่วยปกติกะพลาดไปเนาะสำหรับ วี ไอ พี กะ สามแปดสามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามสุดกันจับไห่บ่ถึงอีกเนาะจ้ามื้อนี้เข้าหน่วยเดียวหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ เข้ารอบเดียวแล้วก็หายไปเลยเนาะจ้าอ่าตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวกะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอนจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีทั้งนิเคอิ ฮานอยหุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้สุดเด่นนี่แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสาม เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สำหรับ ตัวกันจะชุดกันจับให้อยู่ที่ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวจับให้อยู่ที่สามห้าแปด สามหนึ่งหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่สามห้าแปดกับ หนึ่งสามแปด ชุดกันเน้นอยู่ที่ห้าเจ็ด สามแปด สามหก หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า